สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ลุงเขียวเที่ยวทุ่งพาพี่น้องมาชมแปลงนาข้าว จัสมินเบอร์ 20 ครับที่อำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานี แก้ปัญหาข้าวดีดข้าวเด้งไม่เหลือสักต้นเลยครับพี่น้องครับ
ครับวันนี้ผมวิรัตปิ่นทองนะครับ หรือลุงตีเกษตรบ้านทุ่งนะครับ วันนี้มาอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ แปลงนาของพี่จันทรนะครับ แปลง50ไร่นะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูข้าวกันนะครับนี่ครับ แปลงนาของพี่จันทรนะครับนี่ข้าวสุกนะครับ จัดมินเบอร์20วันนี้ได้96วันนะครับ กำหนดไว้100วันนะครับ จะเก็บเกี่ยวนะครับ นี่นะครับ ปล่อยน้ำแห้งแล้วตอนนี้รอวันเก็บเกี่ยวนะครับ นี่ครับ ผลิตภัณฑ์เทนเดอร์กิ่งทองใบหยกนะครับ นี่นะครับ รวงสวยๆรวงใสๆเลยนะครับ เม็ดเต่งๆเลยนะครับ ดูได้เลย นี่ครับ เม็ดเต่งๆเลยเนี่ยครับ ดูรวงครับ นี่ครับ ใบธงสวยสะอาดนะครับ ไม่มีแมลงรบกวน เมล็ดเต่งตึงนะครับ 96 วันวันนี้นะครับ รอ100วันนะครับ กำหนดตามหมายกำหนดการ เดี๋ยวรอมาลุ้นกันนะครับว่า ชิ้นงานเทนเดอร์กิ่งทองใบหยกแปลง 50 ไร่ของพี่จันทรแปลงนี้จะ ได้ผลผลิตเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยววันเก็บเกี่ยวเราจะมาทำคลิปให้ดู จนรอบสุดท้ายนะครับ เหลืออีกรอบเดียวนะครับ แปลงนี้ นี่นะครับ มองได้เลย เหลืองเป็นทองแล้วครับ ตอนนี้ นี่ครับ50ไร่ สวยๆเลยครับ รวงใหญ่ๆรวงยาวๆนะครับ ครับเดี๋ยวฝากติดตามนะครับ ว่าผลผลิตของแปลงนี้จะได้กันเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามารอติดตามกันนะครับ ครับสวัสดีครับ